ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Zontes ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์สองรุ่นใหม่ นั่นก็คือ หนึ่งห้าศูนย์ เอ็กซ์ และ หนึ่งห้าศูนย์ วี ซึ่งขณะนี้มีภาพหลุดจากประเทศจีนออกมาให้ได้ชมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่คือภาพของเจ้า Zontes หนึ่งห้าศูนย์ เอ็กซ์ รุ่นใหม่ ที่กำลังจะมีการเปิดตัวในประเทศจีน อีกไม่ช้าไม่นานไปจากนี้ และก็คาดว่าจะมีการนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทย จากข้อมูลในเอกสารที่ทาง Zontes ได้มีการยื่นขอจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าและชื่อรุ่นที่ประเทศจีนนั้น ชัดเจนนะครับว่าเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ ให้กำลังสูงสุด สิบแปด แรงม้า หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบ ที เอฟ ที ที่แฟริ่งด้านหน้าจะมีช่องหรือว่ามีรู ไว้ติดตั้งกล้องวิดีโอด้านหน้า น้ำหนักตัวรถเบาเพียง หนึ่งร้อยแปด กิโลกรัม ย้ำนะครับว่า หนึ่งร้อยแปด กิโลกรัม ซึ่งจะเบากว่ารถมอเตอร์ไซค์ เอ ที หรือออโตเมติกของญี่ปุ่น มากกว่า ยี่สิบ กิโลกรัม โดยใช้โครงสร้างตัวถังแบบอลูมิเนียม ที่ให้น้ำหนักเบากว่าโครงสร้างแบบท่อเหล็กกลม ช็อคอัพหน้าเป็นแบบ telescopic ช็อคอัพหลังคู่ ดิสเบรกหน้า สอง ลูกสูบ พร้อม เอ บี เอส และดิสเบรกหลัง ที่ยังไม่แน่ใจว่าจะมี เอ บี เอส ด้วยหรือไม่ ยางหน้า หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสี่ นิ้ว ยางหลัง หนึ่งร้อยสามสิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสาม นิ้ว มาลุ้นกันดูครับว่า Zontes เมืองไทยจะเปิดตัวเจ้า หนึ่งห้าศูนย์ เอ็กซ์ เมื่อไหร่ ปลายปีนี้จะได้เห็นตัวจริงกันหรือไม่ ก่อนหน้านี้ผมเคยนำภาพของเจ้า หนึ่งห้าศูนย์ เอ็ม มาให้ได้ชมกันไปก่อนแล้ว เนื่องจากว่ามันเปิดตัวไปตั้งแต่เมื่อ สอง ปีที่ผ่านมา โดยเป็นการเปิดตัวพร้อมกันกับรุ่น หนึ่งห้าศูนย์ ดี ทั้งสองรุ่นจะมีมิติตัวรถที่มีขนาดใหญ่ น้ำหนักตัวรถค่อนข้างมาก โดยรุ่น หนึ่งห้าศูนย์ เอ็ม นั้นมีน้ำหนักถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม กิโลกรัม ถ้าเปรียบเทียบกับ หนึ่งห้าศูนย์ เอ็กซ์ รุ่นใหม่ หนึ่งร้อยแปด กิโลกรัม ชัดเจนนะครับว่า หนึ่งห้าศูนย์ เอ็กซ์ เบากว่ามากมายถึง ห้าสิบห้า กิโลกรัม กลายเป็นว่า หนึ่งห้าศูนย์ เอ็ม นั้นมีความเทอะทะน้ำหนักมาก บอดี้ตัวรถขนาดใหญ่ ในขณะที่รุ่น หนึ่งห้าศูนย์ ดี ก็ใช้โครงสร้างตัวถัง ดีไซน์ภายนอกเหมือนกับ สามห้าศูนย์ ดี เครื่องยนต์สูบเดียว single cam สี่ วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปริมาตรจริง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดเจ็ด ซีซี อัตราส่วนกำลังอัด สิบสองต่อหนึ่ง ให้กำลังสูงสุด สิบหก แรงม้าที่ แปดพัน รอบต่อนาที ซึ่งจะน้อยกว่า หนึ่งห้าศูนย์ เอ็กซ์ รุ่นใหม่ ที่ทำได้ สิบแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สิบห้า นิวตันเมตร ที่ หกพัน รอบต่อนาที ขณะที่สเปคของตัว หนึ่งห้าศูนย์ เอ็กซ์ ยังไม่ทราบว่ามีแรงบิดเท่าไหร่ หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบ ที เอฟ ที มี Traction Control System เบาะนั่งสูง เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ถังน้ำมันจุ สิบสอง ลิตร มาถึงชั่วโมงนี้ พอจะบอกกับคุณผู้ชมได้ครับว่า เจ้า หนึ่งห้าศูนย์ เอ็ม และ หนึ่งห้าศูนย์ ดี ที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้ สอง ปี คงจะไม่ได้มาเปิดตัวในเมืองไทยอย่างแน่นอน เพราะว่า ขณะนี้มีรุ่น หนึ่งห้าศูนย์ เอ็กซ์ และ หนึ่งห้าศูนย์ วี จ่อคิวเข้ามา เตรียมพร้อมจะเปิดตัวที่เมืองจีน คาดว่าอย่างเร็วสุดก็คือภายในเดือนกันยายนนี้ หรืออย่างช้าก็คือเดือนตุลาคม ส่วนการเปิดตัวที่เมืองไทยของเราไปลุ้นกันที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า ปลายเดือนพฤศจิกายนที่กำลังจะมาถึง Zontes เมืองไทยจะเปิดตัวเพียงรุ่นเดียว หนึ่งห้าศูนย์ เอ็กซ์ หรือจะเปิดตัวพร้อมกัน สอง รุ่นกับ หนึ่งห้าศูนย์ วี อีกไม่นานก็คงได้ทราบกัน สำหรับหน้าตาของเจ้า หนึ่งห้าศูนย์ วี จะเป็นอย่างไร ในคลิปต่อๆไป ผมจะนำมาให้ชมกันครับ